สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่สาม มาตรากงค่ะ ตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านค่ะ ท สี่จุดหนึ่ง ป สองทับสอง เขียนสะกดคำและบอกความหมายค่ะ มาตรากงก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เรามาทายคำจากภาพกันค่ะ ภาพแรก ภาพอะไรเอ่ย ภาพช้างนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย กุ้งนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ เอ้ย ภาพอะไรเอ่ย มันคือโอ่งนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย บางคนรู้จักนะคะ บางคนไม่รู้จัก บางคนรู้จักแต่ในนามว่าตุ่มเนาะ แต่นี้คือโอ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพต่อไป มันคือ ลองกองนั่นเองค่ะ เก่งมาก ใครชอบกินบ้างเอ่ย คุณครูก็ชอบนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้ฟักทองนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ เด็กๆบางคนไม่ชอบเนาะ แต่มีคนชอบ ฟักทองมีวิตามินเอเยอะเลย ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะ ต่อไปค่ะ เรามาทบทวนอ่านคำในชีวิตประจำวันกันค่ะ ครั้งที่แล้วอ่านแบบสะกดเนาะ ครั้งนี้เราลองอ่านเป็นคำกันค่ะ คำแรก งวงช้าง กางมุ้ง กุ้งแห้ง แสงสว่าง ข้างหลัง ระเบียง เสียงดัง นั่งลง ส่งของ ช่องว่าง ล่างบน หม่นหมอง ทองหยอด ปลอดโปร่ง โพรงไม้ ลำคลอง ร้องเพลง เกรงกลัว ชั่วโมง โคลงเคลง ปวดท้อง คล้องจอง ส่องแสง แห้งแล้ง แข็งแรง กะละมัง วังเวง เคว้งคว้าง กว้างขวาง กางเกง อ่ะ เด็กๆลองมาดูความหมายของมันกัน งวงช้างก็หมายถึง จมูกของช้างนั่นเองที่มีลักษณะยาวๆเนาะ นั่นแหละเขาเรียกจมูกช้าง มันคืองวงช้าง ต่อไปค่ะกางมุ้ง กางมุ้งมุ้งก็คือมุ้งที่เอาไว้สำหรับกันยุงนั่นเองนะคะ เวลาเขาเรียกว่า จะ จะจัดออกมาให้ ให้กันยุงเขาเรียกว่ากางมันออกมานะคะ กุ้งแห้ง อ่า กุ้งก็คือกุ้งนั่นแหละ แต่ว่ามันแห้งๆ เอาไปตากแดดให้มันแห้งหรืออบให้มันแห้งนะคะ แสงสว่างก็คือ อ่า แสงที่ออกมาสว่าง มันมาจากไฟก็ได้ จากดวงอาทิตย์ก็ได้ เป็นแสงสว่าง ข้างหลัง นั่นก็คือข้างหลังนั่นเอง ระเบียงก็คือส่วนที่ยื่นมาจาก ตัวบ้าน เสียงดัง อันนี้คุณครูขอโทษนะคะ พิมพ์ผิดไปนิดนึงนะ เสียงดังก็คือเสียงที่มัน ทำให้เราได้ยินมากขึ้นนั่นเอง นั่งลงก็คือการนั่งแล้วล่ะค่ะ ส่งของ การหยิบยื่น สิ่งของเอาไปให้ ช่องว่าง มันก็คือส่วนที่ว่างตรงกลางนะคะ ตรงกลางที่มันว่างๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าช่องว่าง ล่างบน มันก็มีทั้งข้างบนโต๊ะ หรือว่าข้างล่างโต๊ะ ก็ได้นะคะ หม่นหมอง หม่นหมอง ก็คืออาการของ อืม ความ ความรู้สึกไม่ดี นะคะ มันก็หม่นหมองในใจ ทองหยอดเป็นขนมชนิดหนึ่ง ทำจากไข่ชุบน้ำตาลนะคะ ไข่แป้งชุบน้ำตาลนะคะ ปลอดโปร่ง ก็คือ บรรยากาศที่โล่งสบาย โพรงไม้ ก็คือไม้ที่มันมี รูใหญ่ๆ ช่องใหญ่ๆ อยู่ตรงกลาง เขาเรียกว่าโพรงไม้ ลำคลอง ก็คือแม่น้ำนี่แหละ แต่ว่าเล็กกว่าแม่น้ำ ก็เลยเรียกว่าลำคลอง ร้องเพลง เด็กๆรู้อยู่แล้ว ร้องเพลงก็คือทำให้มันมีเสียงเป็นทำนอง มีจังหวะในตัวของมันด้วยนะคะ มีเสียงสูงเสียงต่ำ เกรงกลัว ก็คือการเกรงใจกลัว ชั่วโมง คำนี้ก็ขอโทษด้วยคุณครูพิมพ์ผิดนะคะ ชั่วโมงก็คือช่วงเวลาที่มัน ยาวขึ้นกว่านาทีนะคะ โคลงเคลงก็คือโยกเยกไปโยกเยกมานะคะ ปวดท้องคืออาการ ปวดชนิดหนึ่งที่อยู่ในตัวเราบริเวณท้องนั่นเอง คล้องจอง คล้องจองก็คือคำที่ มีการสัมผัสกันนะคะ ส่องแสง ก็คือแสงที่ส่องมา มาตรงบริเวณที่เราเห็นนี่แหละค่ะ ก็เรียกว่าส่องแสง แห้งแล้งก็คือไม่มีน้ำ มันก็แห้ง แข็งแรง ก็คืออาการที่ของคนที่ มีความแข็งแรง เข้มแข็ง แข็งแรง มี สุขภาพดีนะคะ กะละมัง ก็คือส่วนที่เราเอาไว้ วัสดุอุปกรณ์ที่เราไว้ล้างจาน ซักผ้า นะคะ วังเวง คืออาการเงียบเหงา มืด เคว้งคว้าง เคว้งคว้างคืออาการที่เรา มองไม่เห็นใครเลยนะคะ กว้างขวางก็คือสถานที่ที่มันกว้างใหญ่นะคะ กางเกงก็คือสิ่งที่เราใช้ ปกปิดร่างกายในส่วนข้างล่าง หรือส่วนขาของเราก็เรียกว่ากางเกงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่ากระโปรงเนาะ แต่ส่วนผู้ชายก็จะนุ่งกางเกงกัน อ่ะ ส่วนวันนี้ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำคือหน้านี้ค่ะ หน้าที่ยี่สิบเจ็ด ข้อสอง เขาบอกให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตรากงในประโยคต่อไปนี้ เด็กๆดูประโยคอ่านประโยคนะคะ แล้วก็เติมคำลงไป เช่น เด็กทุกคนควรดื่มนมทุกวันเพื่อให้ร่างกายแข็งอะไรคะ อ่า แข็งแรง คำว่าแรง เด็กๆก็เขียนคำว่าแรงลงไป อีกข้อหนึ่งค่ะ เห็นไหม การเติมคำเพื่อให้ประโยชน์นั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้น คือรู้ว่ามีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เขาก็เลยให้เด็กๆทุกคนนั้นรู้จักการเติมคำนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หน้านี้หน้าเดียวกันเลยในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด แต่อยู่ในข้อสาม มันเป็นการเติมสำนวน สำนวนก็คือคำพูดหรือถ้อยคำที่ค่อนข้างกระทัดรัด พูดไพเราะสละสลวย สำนวนไทยจะมีความหมายโดยในเป็นลักษณะการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ เช่นคำแรกถือของมาเยอะแยะมากเลย เขาเรียกว่าพระ พระรุงพระรัง ถูกต้อง เด็กๆบางคนตอบได้นะคะ พะรุงพลังหิ้วมาเต็มไปหมดเลยแบบนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนคำว่ารุงกับรังลงไป มีข้อแม้ว่าคำที่เติมจะต้องอยู่ในมาตรากงนะคะ มาตรากงก็คือต้อง มีตัวสะกดเป็นงองูนะคะ ส่วนวันนี้ รักษาสุขภาพกันค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมถ่ายภาพมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ